ครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาที่โคกทมครับ รู้สึกว่าจะเป็นหมู่เก้าตรงนี้ ฝนไม่ตกครับแถวนี้แต่ว่า น้ำมาจากไหนไม่รู้ครับ น้ำมาจากทางทิศใต้ครับมาจากชายแดนเขมร ซึ่งในแถบนี้ก็ไม่มีฝนครับหลายวันแล้ว แต่นี้น้ำลงมาครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศสักหน่อย นี่เป็นสวนไผ่ของท่านชูศรีครับฝั่งนี้ แวะมาดูบรรยากาศนักหาปลาครับ วันนี้น้ำเยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ ไหนๆก็มาแล้ว เก็บบรรยากาศสวยๆแถวบ้านเราครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เป็นฝายโคกทมครับตรงนี้ บ้านอะ มาเถอะ
ប្រាំ ប្រាំមួយ
ปรามประมุยเหรอนะ โอ้ มาตะกี้ห้าหกตัวแล้วครับ ฝั่งนู้นอ่ะมีอะไรบ้างมวยเต้เนาะ
ก็ไม่ច្រើន
เออ ข้างล่างไม่ได้เลย
สวย
นี่โอ้โหครับ ผมตามน้องเขามาเมื่อกี้เนี่ยหลงทางครับ ไม่ใช่หลงหรอกคิดว่าไปอีกฝ่ายหนึ่ง <laughs> รู้ว่าตามไอ้ไหนฝ่ายเราเนาะ <laughs> ไปผิดที่ไปเจออยู่สองคนก็มีใครได้ โอ้ยตัวอ้วนครับเนี่ย แหมเตรียมพร้อมเลยโน่นนี่เหรอ ฮะเดย์ไหนนี่
เดี๋ยวมาโจรแล้วว่าพรึกหน่อย
โอ้ ถ้าถ้าถ้ายัง มาแบบนี้ก็ว่าไม่กลับบ้านครับ นี่สองกระป๋องครับเสบียง <laughs> เดี๋ยวจะรอสักพักหนึ่ง เนี่ยเราก็มาแป๊บเดียว ห้าหกหกตัวแล้วครับ หกตัวก็เกือบเกือบเกือบครึ่งโลแล้วอ่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าต่อเนื่องนี่จะไม่กลับบ้านวันนี้ โอ้โหบรรยากาศเนี่ย แต่ร่มลมตกครับ อันนู้นเป็นทางเข้าครับทางที่ผมเข้ามาจาก กึ่งกลางระหว่างโคกทมจะเข้าโคกวัด อันนี้เป็นตัวบนครับฝ่ายนี้ ที่ผมไปดูอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ข้างล่างครับเกือบถึงบ้าน อังกันผักไหมครับฝั่งนู้น อยู่ตรงข้ามกับบ้านโคกวัดเลยตรงไปเลยครับ อยู่ลึกมากอีกอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ลึกครับ นี่ ได้แล้วครับ ตัวกำลังสวยๆเลย ถ้าได้ทีขนาดนี้เขาว่าเขาจะนอนนี่แหละครับวันนี้ <laughs> ต้องหาคนมานอนเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย เฮียเด็กเอ้ยนี่
มันเอาขึ้นบ้านดีอยู่ บอกเบอร์พรึหน่อย
<laughs> ยันเช้าเลย ทำไมคือตัวมือให้ทำไม
เนี่ยไปถึง
โอ้กี่จี้กันกรอบเจริญแต่เลิกโม่หน่อย ได้จ้ะ ได้แค่ ตรังเจริญจะแล้วนะ มายบมายบเราเจริญนะ เออ เมื่อสตุยสวะอยู่นะมาเพลทไอ้ประมุยไอ้ <laughs> เราที่ได้เลย จะจะเชียมห้อง
บาท
ให้เป็นสูตรลับครับนี่ ต้องเทเทเลือดไปก่อน ให้ฉลามมันได้คาวก่อน <laughs> อ่า เทเลือดให้ได้คาวแล้วเดี๋ยวก็มาครับเป็นสูตร เชี่ยมเลยนี่
ครู
ตะลุยคารา
มีแบ่งกูฟาราเต้
เดี๋ยวโมมักคือโซ่ห้อง พอนุ่มเคยโม
ตามหมู
เดี๋ยวจะแพนกล้องช้าๆให้เพื่อนๆชมวิวสวยๆครับ สี่โมงกว่าครับ เกือบจะห้าโมงแล้ว บรรยากาศครึ้มๆหน่อยครับฟ้าไม่เปิดครับวันนี้ ครับ วันนี้ก็ให้ชมประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ